สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้ว่าวันนี้คือตัวอะไรนะเพื่อนๆนะครับผมกับงาน Figuarts นะครับผมในเวอร์ชั่น body ใหม่นะครับกับ character Kamen Rider อิจิโกะนะครับหรือว่า Kamen Rider หมายเลข11111สุดหล่อของเรา <laughs> นะครับผมนี่เพื่อนๆนะครับหามาจนได้นะครับผมก็ไม่คิดว่าจะได้เจอนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับตัวนี้มันเก่าแล้วเนาะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นจะได้มาเล่นจะได้สัมผัสนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันออกมานานมากแล้วนะครับผมกับเจ้าหมายเลขหนึ่งตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคลิปที่ผ่านมาคุณมนได้เล่น V3 ก่อนแล้วก็เป็น V2 แล้วก็เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับหรือว่าเป็น V1 ผมขออนุญาตเรียกแบบนี้นะเพื่อนๆนะมันติดปากนะครับผมเข้าใจแหละว่า V1 มันไม่ใช่ชื่อนี้หรอกถูกต้องไหมมันคือหมายเลขหนึ่งนะครับผมรู้แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา <laughs> คอมเมนต์นะครับโอ้น่ารักมากนะครับให้ข้อมูลผมตลอดเลยอันนี้ผมขอบคุณมากนะครับแต่ว่าขออนุญาตพูดแบบมันติดปากนะครับผมคงไม่ว่ากันเนาะนะครับผมกับเจ้า V1 ตัวนี้นะเพื่อนๆนะเป็นงาน Figuarts ใน body ใหม่นะครับ หือสวยจัดเลยวะ นี่แค่เห็นแพ็กเกจนะยังไม่ได้ไปเห็นด้านในว่าเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ คุณมวลไปประมูลมานะเพื่อนๆนะครับได้ในราคาที่ก็ได้เจ็บตัวในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับก็แน่นอนครับเป็นมือสองสภาพดีมากๆเขาพูดมาว่าอย่างนั้นนะครับในที่เขาประมูลมานะครับก็เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะสภาพดีจริงไหมและจะมีอะไรหักจะมีอะไรพังจะมีอะไรหลวมจะมีอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็มาลุ้นกันเพราะว่าของมือสองเพื่อนนะครับเราก็ต้องทำใจด้วยในระดับหนึ่งแต่พอ งานรุ่นนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างที่แบบว่า มันเป็นตำนานไปแล้วนะครับหลายๆคนก็ตามหากันด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งมันก็ไม่รีเพิ่มพอรีออกมาก็เป็นอีกรูปแบบนึง <laughs> เป็นอีกสีนึงก็ไม่ค่อยชอบก็เลยบอกก็ต้องยอมจ่ายตรงนี้ก็ต้องยอมเจ็บตัวกันไปอ่ะโอเคเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าแพ็กเกจนี้ก็เหมือนกันแหละสำหรับไองาน ไรเดอร์รุ่นโคสโฮอะไรมันเนี่ยนะครับผมก็คล้ายๆกันแหละนะครับแต่ก็สวยงามอ่ะนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าไหมเรามา แกะกล่องตรงนี้กันเลยดีกว่าถึงจะเป็นมือสองแล้วก็ unbox กันได้เนาะอ้าวไปกันเลยนะครับผมแล้วเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับมาลุ้นกัน วนก็ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นยังไงเนี่ยมาลุ้นกันนะครับไม่ได้เคยจับสัมผัสเหมือนกันตั้งแต่ประมูลมาได้มานะฮะ มาโอเคเอาขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะจ๊ะฟึบเปิดมาปิ้งปิ้งนี่เพื่อนๆสวยงามงดงามมากนะครับผมอีกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับผม มาเดี๋ยวค่อยๆเอาออกค่อยๆค่อยๆ ฟึบ มาดูนี่ก่อนครับพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับก็มีเขาอะไรที่ยังไม่ได้แกะแล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็ถุงมือ ข้อมือดินะครับข้อมือที่มีให้เล่นหลากหลายมากมายนะครับเดี๋ยวมารอดูตัวซิว่าตัวนะครับจะรอดปลอดภัยดีไหม หรือจะหักคาคลิป เดี๋ยวผมขอแกะตรงเขาก่อนดีกว่าผมเสียวตรงเขาว่ะ นะครับขออนุญาตเพื่อนๆนะอาจจะเสียเวลานิดนึงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ
ชึบมา โอ้ยเสียว เนี่ยมันมาหวาดเสียวไอ้ตรงที่มันแกะอะไรแบบนี้นี่แหละอ่ะ ตัวคือมาแล้วเว้ยไอ้ผ้าพันคออยู่นี่เพื่อนๆหลุดมาแล้วนะครับผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อนเนาะอ่ะมาเฮ้ย
ชวาบ โอ้โหเพื่อนๆจ๋านี่คือ นะครับครั้งแรกที่เราได้เจอกันนะจ๊ะเจ้าหมายเลข111ขออนุญาตนะเพื่อนๆนะขอโทษนะครับสวยชิบหายเลย แม่งเอ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้วะเนี่ย ผมว่าหมายเลข2อ่ะสวยแล้วนะแต่รู้สึกว่าหมายเลข1นะครับสีมันจะดูเท่กว่านะฮะโดยเฉพาะตรงแผงหน้าอกเนี่ยไอ้ตรงแถวเนี่ย แผงหน้าอกเนี่ยสีมันมีทั้งเขียว เขียวอมน้ำตาลแล้วมีออกเหมือนกับมีการไล่สีแบบให้มันดูมี damage มีเขม่านะครับผม ให้มันสวยกว่าที่ ผมคิดไว้เยอะมากนะครับเอ้ยโอเคเลยนะสำหรับงานมือสองรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะครับผมจะหาจากไหนวะในงานมือสองสภาพกิฟขนาดนี้แต่ก็ข้อนี้ก็รู้สึกว่าจะแน่นๆดีนะก็ไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างก็ดูปกติสวยงามดีอ่ะโอเคเดี๋ยวครูมวลไปประกอบก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเช็ดกับยาฟุ้งฟิ้งด้วยเดี๋ยวจะเอามาอวดเพื่อนอีกทีนะครับว่า พอเราเอามายืนแอคท่าเท่ๆเนี่ยนะครับมันจะสวยงดงามขนาดไหนนะจ๊ะขออนุญาตสักครู่นะเพื่อนๆนะได้กลับมานะครับ บิงมาแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ย โอ้โหเพื่อนๆ โอ้ยโคตรจะงามโคตรจะเท่เลย ว้าวเพื่อนว้าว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 เลยนะครับผมกับสลับตัวนี้นะครับผมกับ Kamen Rider อิจิโกะนะครับผมในเวอร์ชัน Power Up นะครับผม ในเป็นเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยกันนะกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งในตัวนี้นะเพื่อนๆเนาะนะครับผมเวอร์ชันนี้นะครับสีสวยแล้วก็ detail ต่างๆของการดีไซน์ตัวงานตัวนี้มันสุดยอด very good มากๆนะครับผมกับหมายเลขหนึ่งตัวนี้มันเป็นภาพจำสำหรับครูมวลจริงๆว่ะนะครับเป็นภาพจำเป็นภาพติดตาเลยนะครับก็สำหรับงาน Figuarts ตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับผมเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผมในเวอร์ชัน 2.0 ที่ติดปากนะครับโอ้โหตะกี้ครูมวลนี่เหงื่อตกเพื่อนๆนะครับมันสวยนะครับ body border มันแน่นปึ๊กเลยนะครับมันแน่นจนผมกลัวตอนที่ผมเปลี่ยนข้อมือเมื่อตะกี้ เพื่อนๆเอ้ยใจคอไม่ดีเลยต้องใช้ไดร์คอยเป่าตลอดนะครับกลัวนะครับกลัวนะครับอ้าวมาเพื่อนๆมาโอ้โหมันงามจัดเลยว่ะผมจะเริ่มยังไงก่อนดีวะเนี่ยนะครับผมเริ่มไม่ถูกเลยนะเนี่ยนะครับผมเพราะมันสวยมากนะครับผมก็อันดับแรกเพื่อนๆขอพูดถึง detail ในรอบๆก่อนนะครับผม ก็ detail ในส่วน ต่างๆนะครับเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับทุกอย่าง perfect นะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องของงาน Figuarts ในเวอร์ชัน 2.0 นะครับผมก็เนี่ยทั้ง body แล้วก็การลงสีต่างๆ perfect มากๆสำหรับหมายเลขหนึ่งตัวนี้นะเพื่อนๆนะสวยงามที่สุดแล้วนะครับในบรรดางาน Figuarts ที่มีหมายเลขหนึ่งออกมานะครับผมก็มองว่าสีมันน่าจะสวยกว่าไอตัวสีใหม่ที่ออกมาด้วยซ้ำนะคือผมไม่เคยเห็นตัวจริงๆเขานะไอตัวสีใหม่แต่ผมมองว่าผมชอบสีเนี้ยนะครับสีนี้มันค่อนข้างที่จะว่า ตอบโจทย์คุมมวลที่สุดแหละนะครับผมตัวนี้สวยแต่แพงหน่อย <laughs> นะครับผมก็ตอนที่ราคาถูกๆก็ไม่ซื้อก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับก็จะมาคร่ำครวญอย่างนี้แหละนะครับเป็นซะอย่างนั้นนะครับแม่สวยงาม สมกับราคาเกือบ 4,000 นะครับโอ้ยสู้กัน เหงื่อหยดนะครับผมในการประมูลนะเพื่อนๆนะรู้สึกว่าคุณมนจะเสพติดการประมูลในช่วงนี้นะครับผมขายของบางอย่างออกไปบ้างแล้วนะเพื่อมาประมูลไรเดอร์เก็บกลับมาเนี่ยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันหลงทางไปหลายอันแล้วก็เลยกลับมาทางของเราดีกว่านะครับมันคุ้นเคยกว่าแล้วก็มันเป็นอะไรที่ชินตามากกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่ตรงสายกว่านะครับหลงทางไปซะเยอะคุมมวลนะครับกลับมาสู่ไรเดอร์เหมือนเดิมดีกว่าเนาะนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับผมทีนี้เพื่อนๆดูเรื่องงานสีนี่มันคือสุดยอดมากนะสำหรับงานรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะผมชอบในส่วนที่เป็นหน้าอกมากๆเลยผมไม่คิดว่าเขาจะลงไล่สีเฉดสีมาดีขนาดนี้นะครับผมมันสุดยอดเลยนะครับแล้วก็งานที่ส่วนที่เป็นงานประติมากรรมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรอยบุบรอยแบบมันจะมีรอยบุ๋มอะของไอ้เจ้าโฟมอะฟองน้ำที่ส่วนที่เป็นหน้าอกอะโอ้โหมันทำเก็บ detail มาดีจัดๆเลยว่ะคืองานรุ่นนี้เห็นกันมานานแล้วแต่เราไม่เคยได้จับสัมผัสตัวจริงสักทีนะครับเราเห็นกันมานานมากแล้วไอ้ตัวนี้นะครับแต่เห็นจากในตู้บ้างในคลิปบ้างใน ช่องทางที่ซื้อขายกันบ้างแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงๆสักทีว่าเป็นยังไงแต่พอได้จับตัวจริงๆแล้วพอได้เล่นนะเพื่อนๆนะโอ้โหมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆเนาะเห็นมาไม่รู้จะกี่ร้อยกี่ล้านภาพนะครับไม่เท่ากับได้จับสัมผัสเล่นเองมันสุดยอดมากเพื่อนๆมันฟินโอ้คุณมนฟินเลยชอบมากนะครับสวย สวยจัดเลยนะครับกับสมกับการรอคอยนะครับโอ้ยสวยงามสวยงามตัวนี้นะครับผม เว้ย สวยถูกใจโอ้จะมีมอเตอร์ไซค์นี่ยิ่งกว่านี้นะเพื่อนๆเนาะก็แล้วครับจะมี New Cyclone นี่แบบ น่าจะสุดตีนนะครับผมแต่ New Cyclone ตอนนี้ก็เชื่อว่ามันน่าจะกระโดดไปทะลุยานอวกาศแล้วนะสำหรับราคามันเนาะนะครับผมแต่ส่วนการขยับงานรุ่นนี้กูมนขออนุญาตไม่ขยับอะไรเยอะนะเพื่อนๆนะเพราะว่างานมันออกมานานแล้วแล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นจุดขยับนู่นนี่นั่นจากคลิปหรือว่าจาก ช่องอื่นๆกันมาเยอะแล้วนะครับเพราะว่างานตัวนี้มันออกมาไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วนะครับมันนานมากเลยแต่ว่าแค่ว่าคุมมวลยังไม่ได้เคยได้เล่นไม่เคยได้จับสัมผัสมันจริงๆเพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวแต่ตอนนี้มันอินจัดแล้วขายบางอย่างออกไปแล้วด้วยก็เลยว่าเอ้ย เรากลับมาตรงสายเราดีกว่านะครับก็เลยมาเก็บมันจริงจังก็เลยแบบว่า ได้สัมผัสแต่ก็ไม่กล้าขยับเพราะกลัวนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นมือสองด้วยต่อให้เป็นมือหนึ่งผมก็ไม่ค่อยกล้าขยับถ้าสำหรับงานรุ่นนี้กลัวเหมือนกันนะครับกลัวเหมือนกันแล้วเราเองก็ซ่อมไม่เป็นอะไรไม่เป็นด้วยมันพังมันหักอะไรขึ้นมามันเฟลนะครับมันเซ็งไปหมดนะครับในภาครวมสวยงามนะครับและนี่เอามาจัดท่าแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเบียวเบียวแบบสไตล์ครูมวลแบบนี้นะ <laughs> V1 มันต้องท่าแบบนี้นะครับผมไรเดอร์หมายเลขหนึ่งต้องท่าแบบนี้นะครับโอ้ยสวยงามว่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าสวยและเท่แล้วดีมากนะครับสมกับราคาสมกับการรอคอยนะครับผมสวยงามยิ่งเอามาแบบนี้นะเพื่อนๆนะเอามาจัดฉากเอามา โดนไฟนะเล่นกับไดโอเฮ้ยแม่งเอ้ยน่าจะเด็ดขนาดไหนวันนี้นะครับผมสวยงามเลยล่ะ เอาเดี๋ยวครูมวลขออนุญาตหยิบ V2 มาแป๊บนึงเอาลองเอามายืนคู่กันหน่อยดูซิว่าถ้ามายืนคู่กันเนี่ยมันจะฟินขนาดไหนเพื่อนๆสักครู่นะชวับนี่เลยเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงล่ะครับผมแม่โว้ยพอมายืนคู่กันนะเพื่อนๆนะเอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องจัดๆนะครับผม สวยจัดเลยว่ะนะครับผมอยากจะบอกว่า2ตัวนี้ก็ ล่อไปหลายพัน <laughs> นะครับผมโอ้ยสวยงามสวยงามเพื่อนๆยิ่งเอามาเล่นคู่กันแบบนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆมันก็ต้องคู่กันเนี่ยนะครับผมสำหรับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองมันต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับฝาแฝดคนละฝา <laughs> แฝดคนละฝานะครับเพียงแค่ถุงมือสีไม่ต่างมันต่างกันเท่านั้นเองนั่นนะครับผมจริงๆแหมถ้ามันเป็นไรเดอร์หมายเลข2 V2 เนี่ยเป็นหัวดำนั่นมันจะอินจะฟินกันนี้อีกนะครับผมแต่แค่นี้ก็ฟินกันขี้แตกบ้านทะลักแล้วนะครับผมสวยงามมากๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา V2 ออกก่อนเนาะนะครับผมเอาแค่มายืนคู่รู้สึกแบบมันได้ feel ว่ะนะครับผมก็สำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะครับผมมันสวยอยู่แล้วแหละนะครับก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผมก็เชื่อว่าน่าจะได้เล่นน่าจะมีกันมาชาตินึงแล้วแต่แค่ครูมวลเพิ่งจะได้เล่นนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับเพิ่งจะได้เล่นเพิ่งจะได้จับสัมผัสก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันดีนะ ดีมากนะครับเพราะว่าคือ ก่อนหน้านี้ราคามันก็ถูกกว่านี้แหละแต่ว่าตอนนั้นเราเองก็ไม่ยังเรายังไม่อินแล้วก็ยังไม่มีเงินขนาดนั้นด้วยนะครับแต่ตอนนี้พอที่จะแบบอ่ะพอจะจับจ่ายใช้สอยได้เราก็แบบอยากซื้อเก็บไว้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแพงไปกว่านี้อีกแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตจะมีอะไรออกมาอีกหรือเปล่านี่เราก็ไม่ทราบเลยเหมือนกันแต่แค่ว่าตอนนี้ครูมวลมีแล้วแค่นี้ก็ฟินขี้แตกแล้วนะครับผมสวยงามมากกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งตัวนี้นะจ๊ะนะครับผมไม่ข้อต่อดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะต้องขอบคุณพี่พ่อค้ามากๆนะครับที่แบบโอ้โหเขาเก็บงานเอาไว้ดีมากนะครับเพราะตัวนี้มันหายากแล้วนะครับผมหายากอยู่นะครับ สุดยอดเลยนะครับงดงามนะครับเอามาถ่ายภาพเนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนนะครับแต่เพื่อนๆก็คงจะถ่ายกันไปเป็นล้านภาพแล้วแต่ครูมวลเพิ่งจะได้เล่นนะครับ นะครับผมอ่ะช้าหน่อยแต่ก็มานะครับก็อย่างที่บอกกันเพื่อนหลงทางไปซะนานนะครับกลับมาแล้วนะครับเรากลับมาในทางที่เราถนัดดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคอุ้ยสวยจริงพอคุณเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีไม่มีอะไรเลยครับเอาแค่มาอวดจริงๆเลยนะครับไม่มีรีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่เอามาอวดแล้วเอามาถ่ายรูปเอามาอวดเพื่อนว่าผมมีแล้วเด้อนะครับผมมวลกลับมาแล้วนะครับมวลมาแล้วนะครับกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งก็เท่านั้นเองนะครับผมเอามาอวดเพื่อนๆกัน นะครับแล้วก็เอาภาพสวยๆมาอวดเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจลองทำฉากไดโอแบบนู้นแบบนี้เล่นแบบอย่างที่ผมทำเองนะฉากไดโออะไรพวกนั้นนะครับเอามาเล่นเอามาจัดไฟแล้วก็ถ่ายภาพพวกสนุกมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเอาเพียงแค่เอาV1มาอวดเพื่อนๆกันเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย